หมดแล้วฝน
อ่า สอง สองสี่เนาะปู่ปู่ยกสองสี่พุ่นน่ะ
หมดแล้ว งามแต่กูฝนเอ้ย เป็นยังไงหน่อย
เป๊ะ
ตุ๊ตู่
สุดยอด
เอามามึงแม่ปะทาบ่เจ้า อันนี้เขาตัวเก่า
คือเก่าบ่ปู่
วันนี้ก็คือเก่าเนาะปู
มือก็
ตรงตรง
แต่ป้ากูฝอนกูรำงามงามกูบนตรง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 
อยู่
ตรงตรง
แต่มันม่วนเลย ม่วน
ม่วนเนาะปูเนาะ คักคักคัก
เอามาเอาอีก
เอาปู่
เอาแล้วเนาะ
ใช่อยู่เบิดแล้วอ่ะ
บ่บ่ทันได้ได้ใช้อยู่
<laughs>
อ้าวบ่ทันได้ใช้
จ้ะ
ฮอดกับบ่ถืกซ้ำปูเอ้ย
คือมาเอา
บ่ได้ใช้ก็จะว่ามาเอาไปใช้นี่ล่ะ
ซื้อเลข นี่ล่ะก็จังว่ามานี่ล่ะมาเอาใหม่นี่ล่ะ
ท้องสีตรงๆคือบ่ไรจ้ะ
มันบ่ได้ลงล่าง
ล่างคือหยัง
มันซื้อบ่คูณแหมปูมันซื้อบนมันต้องบนล่างใช่ไหมล่ะ
ซื้อ
อันทั้งเทิงอันข้างล่าง
ถือทั้งเทิงทั้งเออทั้งเทิงทั้งตาราง
เออทั้งเทิงทั้งตาราง
ถึกเบิดกูโตหันซื้อบนซื้อล่าง
สับกัน
มันพัดออก
ซื้อทั้งเทิงกับข้างล่างสับกัน
มันเก่ง
ซื้อสองสี่ล่างออกบนซื้อสองหก
เขามีตรง
แม่นปู่
มันออกล่าง
ตาราง
แม่น
บ่พากันปู
สองตัวกับสามตัวเนี่ย
กูยังว่าป้ากูของเฮาแลนชนเสาไฟฟ้าบ่
โอ้ ตรงตรง
ตรงๆอีกปูโอเคหนูจะคูณ
ดวงดวงมันปิดนั่นดวงมันปิดค่ะ
อืมเอาตรงๆอีกปู
ตรงตรงต้องคูณอยู่บ่เนี่ยตรงตรงบ่ไรคูณเด้
เออบ่คูณบัดนี้หนูสิบ่คูณเลยอันนี้
เพิ่มจำนวนเงินเข้าไป
เพิ่มจำนวนเงินเข้าไป <laughs> จะไม่คูณบัดตอนนี้นะ จะใส่ไม่ยั้งเลยร้อยแปดสิบโค้งกระช่าง
มัน
อ่าฮะ
อาเขียนกันนะชื่อปูชิดูนะ
อืม
โอ้ย
เขียนไหนก่อนครับ
เขียนนั่น
ก็เขียนอันที่หนึ่งอันที่สอง อันที่สาม ก็เห็นมองของมองของมาได้เด้ แบบเป๊กหนึ่งก็ มาเดี๋ยวเป๊กสองก็มาอีก แต่งวดนี้บ่ซื้อ
เธอ ดึงน้ำออกนะ
อิหยังก็ปู่
บ่แม่นเออ
งวดนี้ มีชุนกับหนึ่งไว้ก่อน
มันมีศูนย์กับหนึ่งไว้ก่อน เอา
เด่นเด้
เด่นบ่ปู่
ศูนย์กับหนึ่งที่ปู่โอ้
เอาตรง
มาดูหลังนะครับ
มึงอย่าเจ็บท้องนะ มึงฟังคำคงบ่ทันบ่นักหน่อย บ่ขอรับ ข้ามฟังคงบ่ทัน เนี่ย ข้ามทัน
อะไรนะปู่
ข้ามฟังโค้งทัน
ข้ามฝั่งโขงบ่ทันเลยมันไปแล้วนี่ <laughs> สี่สี่ศูนย์เนี่ย กสิวัดสู่ขุนตัว
เออ
อืม ข้ามไปเลยเห็นแต่หลังไวๆตัวเหลือลงน้ำโขงไปเลย
แทนที่จะเอาก่อนฝั่งโขง
อืม
มา จัง
จังล่ะครูทักบอกอยู่ว่าอัตวินอัตวิน
เขียนอะไรปู่
ตัวนี้เลยเออ
บุ้มว่าว่าตะวินครูทักบอกอยู่นี่ว่าอัตวินเออ
เอาไม่ก็ได้ดอก
สามตัวสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่ มันสี่ตัวพอ สี่ตัวมันซื้อกันร้อยเท่าไหร่ไม่ไม่ร้อย
ร้อยละหมื่น
แสนนี้เนาะแสนค่ะ
ละหมื่น
สี่ตัว
เท่านี้ก็สูงอยู่แถวนี้ คิด หนึ่ง
ฮัลโหล บอบอ บ่เป็นหยัง
ตัวนี้
บ่เป็นหยัง
ถึง ถึงจะอยู่
บ่เป็นหยังได้อยู่นอนได้อยู่
แต่ ยัง
นอนได้อยู่
ยังก็ แต่ก็สวย
ได้ยินบ่
เอา
นอนได้อยู่ จ้า
เอาเก็บ อืมก็
ปู่กำลังนอน
เก้า
สามตัว ท่องเก่าที ว่าหน่อย เขียนใหม่นะนะ เป็นตาบอกขัง เป็นแต่ยานหมูยานกลัว
มาตัวใหญ่
มันตัวน้อยบอก
โอ้ย
ฉันเป็นยังไงคือกัน
แต่ละมาเขียนคือ ตั้งมือเขียน
ฉันคือเข้าเจ้านะ เออ
เออ
พุ่นละ
ทางทัน เขียนคือยาน นำกัดไป จ้าผู้นำเตี้ยเจียเจ้า ไก่เบิดปีกูก็เตี้ยมาแล้ว
หนึ่งหกเจ็ด
เจ็ด ล่าง
สองเก้าสี่
ทางทางนะ ตุ้งตุ้ง นะ จืดเด้อจืดเด้อ เบิดปี นี่อีอยู่ข้างหน้านี่ มีช้อง มีช้ำ เด้อ มีช้องมีช้ำมีหก
มีสองมีสามมีหก
แต่อีช้องกับอีช้ำสอบมาบ่อยๆแต่
มีสองมีสาม
ตาพวกมึงน่ะบ่แนม มีแต่มาขอกูน่ะบ่เอาจักเสียใจล่ะ
อะไรปู่
อันที่เลี้ยงเลี้ยง
เอาเลขหลักเลข
แม่นบ่ แม่นบ่ มีหกบ่ มีสองบ่ มีสามบ่
มี
มีสามบ่สองสามสามสองเด้อ เอ้าคือบ่ได้ให้ตั้งที เอ้า ผู้ให้ไม่ถูกเหรอ ทำไมไม่มีต้องตีกู อันนี้บ่
ลงผิดมั้งปู่ ล่างลงผิดมั้ง
เอา
เปิดอีกดู
กล่องนึง
ไม่ใช่เปิดอีกหน้าหนึ่งปู
เอา
ฮะ
มัน
มันมีอีกหน้าหนึ่ง
อันนี้มันสิบหกเด้งวดที่แล้วสิบ
โอ้นี่ครับปู่
นี่ไง
หกเด้ไม่ใช่งวดวันที่หนึ่ง
นี่
นี่ไงของกู
แม่น โอ้
นั่นตามอีกแล้ว จืดเด้อจืดกูเด้อ เอาช้องเอาชาม
ครับผม
เอาหก ตั้งไว้ ดักนี่เด้อหน่อยเด้อ ที่นี่ ดักนี่ต้องโตมาหนึ่งโต บางทีมัน มัน กลัว กลัว กลัวกลัวเขาเก่งกว่า ตัวเอง เห็นไหม เก่งปะ เก่งปะ
เก่งปู
นี่มามานำกัน มาเบิดทุกตัวเลยเอ๊ะ เจียว ปูเก่งปะ เก่งปะ
เก่ง
สองสี่ ห้าสาม สองที จู้ก็บดจือปูกระฟอง ฮะตั้งทีเอ๊ะ โอน ตั้งที